そうそう、代理様に言っていただかなきゃ。
การจัดเรียงตุ๊กตาฮินะที่คุณย่าคุณยายนิยมทำให้หลานสาวในวันเด็กผู้หญิงของญี่ปุ่น ถูกนำมาดัดแปลงเป็นเกมทางสมาร์ทโฟน โดยฝีมือของมาซาโกะวากามิยะ คุณยายชาวญี่ปุ่น ที่สร้างความฮือฮาในวงการไอทีด้วยการเขียนโค้ดสร้างเกมด้วยตนเองในวัย
あとふたつですね。
แปดสิบสอง ปี วากามิยะสนใจเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หลังเกษียณจากอาชีพพนักงานธนาคารช่วงยุค
ちなみに。
เก้าสิบ เมื่อคำร้องขอให้ผลิตเกมเพื่อผู้สูงวัยไม่ได้รับการเหลียวแลจากผู้ผลิตเกมในญี่ปุ่น เธอจึงลงมือเขียนโปรแกรมสร้างเกมด้วยตนเอง เป็นที่มาของฮินะดังแอปพลิเคชันจับคู่ตุ๊กตาฮินะ
この辺、あ、あ、違う、ここは多分、あれですね。ごにん林かな。
ที่ได้รับความนิยมจนถูกดาวน์โหลดไปเล่นในญี่ปุ่นแล้วกว่า
じゃあ、ここでどうだ。あ
สี่หมื่นสองพันครั้ง
楽しいですね。これはスピードとかじゃなくて、本当に。うん。
ความสำเร็จของวากามิยะลบล้างความเชื่อในวงการไอทีที่มองคนสูงอายุเป็นผู้ไม่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยี ผลสำรวจพบว่าพนักงานในซิลิคอนวัลลีย์มองว่าคนอายุ สี่สิบ ปีแก่เกินไปสำหรับวงการไอที โดยอายุเฉลี่ยของพนักงานบริษัท Apple อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ปี ส่วน Facebook อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปี
Good afternoon, everyone. My name is Masako Wakamiya.
ชื่อเสียงของเกมส่งให้ วากามิยะ
I wanted to do both, looking after my, my mother and also because after retirement, I had to look at my
กลายเป็นคนดังเธอได้รับเชิญไปกล่าวสุนทรพจน์ ที่งานประชุม เท็ด และมีโอกาสสาธิตการเล่นเกมที่น่าดังให้แก่ทิมคุก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Apple ซึ่งเขายกย่องว่าการสร้างเกมที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุเป็นเรื่องน่ายกย่องและสร้างแรงบันดาลใจ วากามิยะมีแผนพัฒนาเกมฮินาดังในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ จีน และฝรั่งเศสภายในปีนี้ การทำตัวให้ยุ่งอยู่เสมอคือสาเหตุให้โรคภัยไม่เข้ามากล้ำกราย
そういう話、不満というか、そういう話をよく聞いたんですね。だったら年寄りが楽しくなるような
โดยเธอกล่าวว่าคนเราต้องเจอแต่เรื่องสูญเสียเมื่อแก่ตัว
年寄り向けのアプリがあったらいいんじゃないかな。
ทั้งสายตาเส้นผมหน้าที่การงาน
まず、
หรือแม้แต่คนรัก
例えば。
แต่เมื่อคุณหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านั้นจะผลักดันให้คุณมีกำลังใจดำเนินชีวิตต่อไป